เอ้า กลับหายครับผม กลับหาย กลับหาย เอาเรียบร้อยครับผม เต็มแรกมาแล้วครับผมผมเอ้า กลับลั่นครับผม เอาเรียบร้อยสิครับผมโอ้โห มันมาอยู่ตรงนี้เองครับผม เห็นไหมครับผม โอ้ย เอ้ากลับหายแล้วครับผม กลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผม หอยสวยๆแล้วครับผมเห็นไหมดำๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม ผมนานุครับผมวันนี้ออก หมายดักหนูเช่นเคยครับผม มาซ้ำหมายเดิมเมื่อ ก่อนหน้านู้นครับอาทิตย์ที่แล้วครับผม แต่มามีร่องรอยการดักไปแล้วครับผม น่าจะดักไปเมื่อวานนี้ครับผมผมก็เลย ดักทิ้งไว้สักเจ็ดแปดหลังครับบริเวณที่เขาดักนี่แหละ ลองดูครับผม ด้วย เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม เจ็ดแปดหลังที่เอามา มาดักซ้ำตรงนี้ครับผม และจะเข้าไปตรงนู้นอีกครับผม เข้าไปข้างในนู่น แล้วกลับอีกสิบกว่าหลังครับผม ไปครับไปลุ้นกันว่า จะใส่หมดหรือเปล่าครับผม นี่ครับ หลังนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม เหยื่อหอยเชอรี่ประมาณแปดหลังครับผมที่ลงดัก ดักตามเลาะข้างข้างคลองแบบนี้ครับใช้หอยเชอรี่ ทั้งหมดแปดแปดหลังครับผม นี่ครับ รอยกัดหญ้าใหม่ๆแล้วครับผม แล้วก็มีนี่ครับ หลักฐานครับ เป็นก้อนเลย ดัก ไว้นี่รังหนึ่งครับผมแต่เป็นเหยื่อ หอยเชอรี่นะครับผม นี่ครับอีกหลังครับผม ดูรอยกัดหญ้าใหม่ๆแล้วครับผม ไอ้แฟะแล้วครับข้างในเต็มเลยครับผม เดี๋ยวจะตรงจุดนี้จะล้อมไปสักสองสองหลังสามหลังครับผม แต่เป็นเหยื่อข้าวเปลือกกับขี้ใต้ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ลงกับดักจนมืดแล้วครับผม ทั้งหมดสามสิบหลังครับผม ตอนนี้เหลืออยู่สี่หลังเนี่ยจะไปลงเลาะทางกลับครับผม แต่ครับไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับผม พบกันตอนเช้าเลยนะครับ สภาพหมายก็นี่แหละครับ เลาะหนองไปเลยครับเลาะขอบหนองไปเลยเดินเลาะขอบหนองไป พบกันตอนเช้าครับ ดูหลังนี้ครับผม ใส่เลาะลายทาง เอ้า กลับหายครับผม กลับหาย กลับหาย อ้าวเรียบร้อยครับผม เต็มแรกมาแล้วครับผม ไปเก็บหมดครับผม ใส่เลาะทางมาแบบนี้ครับผม ไปหาหมาย ใส่ไว้สามหลังครับผม จะมีตัวหรือเปล่า นี่เหมือนเดิมครับไม่มีตัวเข้าครับผม ดูหลังสุดท้ายครับผม ที่ใส่เลาะทาง ใส่ไว้สามหลังครับผมได้แล้วแต้มหนึ่งแล้ว อันนี้ จะมีร่องไม่ค่อยมีไม่มีร่องรอยครับใส่ ใส่ไว้เฉยๆว่าจะไม่มีรอยกัด โอ้ไม่มีตัวเข้าครับผมเหมือนเดิม ครับผม สรุปสามหลังที่ใส่มาลอดทางได้มา แต้มหนึ่งครับผมสวยๆเลย ใส่ลอดทางนะครับผม ไปครับไปลุ้นหมายใหญ่กันเลยครับจุดใหญ่กันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม มา เก็บกู้กับดักกันครับผม ถึงจุดที่ลงเป็นเหยื่อ หอยเชอรี่ครับผมมาลุ้นกันว่า ห้าหกหลังนี้จะมีตัวมีแต้มบ้างครับผม จุดนี้เป็นหอยเชอรี่ครับผม ลงไปทั้งหมด หกหลังครับผม เดี๋ยวดูสองหลังนี้ก่อนครับ สองหรือสามหลัง หลังนี้ว่าไงอ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม เป็นหนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาวกินหอยเชอรี่ด้วยเหรอครับผม เดี๋ยวเก็บครับผมแต้มแรกมาแล้ว ครับ ไปลุ้นหลัง ต่อไปครับสองหลังครับจุดนี้ ข้างในเนี่ย มาลุยตอนนี้ กางเกงเปียกนะครับผมน้ำค้าง ออกจุดนี้ครับผม ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม หอยเชอรี่ก็ไม่เอาครับผม มาดูอีกหลังนี้ครับผม ขี้ก็ยังไม่ใหม่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เออ จะมาเข้าเปล่า โอ้ไม่เข้าครับผม เนี่ย กัดหญ้าก็ไม่ใหม่หอยเชอรี่ก็ไม่เอาครับผม มีตัวนะครับจุดนี้แต่ไม่เข้าครับ นะครับไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม หนูท้องขาวน้อยไปตัวเดียวครับผม มาดูหลังนี้ครับผม ใส่ กลางน้ำแล้วเลาะ โอ้เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัว ไม่มีตัวเข้า หลังข้างล่างนี่ครับผม จะลืมจะหลงบ้างเปล่าไม่รู้นะครับผม ไม่มีหมายครับผม นี่ครับผม เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวมาเอาเลยครับผม หอยเชอรี่ก็เหมือนเดิม ไปเก็บเอาอีกหลังครับหลังสุดท้ายครับผม มีตัวมีแต้มหรือเปล่ามีแค่หนูท้องขาว ตัวเดียวป่ะครับจุดนี้หกหลังครับผม เป็นเหยื่อหอยเชอรี่หมดเลยครับผม เอ้า กลับหายครับผม กลับหาย ผมวางตรงนี้ครับผม โอ้โหไปนู่นหลุดอีกแล้วครับผม อือหือไปสักไกลนะครับนั่น โอ้ย ไม่มีตัวครับหลุดอีกแล้วดิ้นหลุดไปอีกแล้วครับผม อือหือ ดิ้นและต้นไม้ ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เสียดายครับผม โอ้โหดูเลือดครับผมนั่น เห็นรอยไหมครับเห็นรอยอะไรแดงๆครับผม ไม่ได้ตัวครับผม มีตัวอะไรไปเอามากินไม่รู้รอย ครับ แดง รอยรอยรอยเลือดไปทางนู้นครับผม และและแต่อันนี้มาอยู่นี่ครับผม มาดึงมาดิ้นอยู่ตรงนี้ อะไรเอาไปกินหรือเปล่า ขนก็ยังติดอยู่ครับเนี่ย อะไรเอาไปกินหรือเปล่าครับผม ตัวเงินตัวทองเอาไปกินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสียดายมาช้าไปครับผม ไปลุ้นจุดใหญ่ของเราครับผม ขับเข้าไปข้างในนู้นครับผม มาครับมาลุ้นจุดใหญ่กันเลยครับผม ลงไว้ตรงนี้ จุดเดิมเหยื่อหอยเชอรี่ว่าไง เหมือนเดิมครับผม ไม่มาเข้าเหยื่อหอยเชอรี่ครับผมเหมือนเดิมเลย มาดูอีกหลังครับผม เหยื่อขี้ใต้ ใส่ไปตรงนี้ครับผมเอ้า กลับลั่นครับผม เอาเรียบร้อยสิครับผมนี่โอ้โห มันมาอยู่ตรงนี้เองครับผม เห็นไหมครับผม โอ้โห ดูหางเลยครับผม เท่านิ้วโป้งเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม นี่ครับผม โอ้ย ตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวใส่ถุงหมานก่อนครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับผม โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับผม เนี่ย ดูหางเท่านิ้วโป้งเลยครับผม ไปลุ้นหลังถัดไปกันเลยครับผม มันไม่เข้าหลังนี้แต่ไปเข้าหลังนู้นครับผม ตัวใหญ่เลยครับผมเป็น หนูตัวผู้ครับผม ว่าแล้วต้องมีตัวครับจุดนี้ รอยกัดหญ้าขนาดนี้ไม่มีตัวไม่รู้ว่าไงนะ อยู่ที่มันจะเข้าหรือเปล่า มาดูอีกหลังครับข้างล่างครับผม ข้างล่างไม่เข้าครับผมเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ รอยกัดหญ้าข้างบน น่าจะมีตัวเดียวนี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ครับมาลุ้นฝั่งนี้ อีกสองหลัง ที่มีร่องรอยการกัดหญ้าฮะ มั่นใจว่าต้องมีตัวครับผมแต่มันจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาลุ้นกันครับผม จุดนี้ อ้าว เรียบร้อยครับเป็นหนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาวน่าจะมาเข้าก่อนครับ ครับผมหนูท้องขาวไซส์สวยๆอยู่ครับผมเดี๋ยวเก็บ ครับผม ไปครับไปลุ้นหลังนู้นก่อน อีกหลัง จะทุลักทุเลนะครับผม หมายไม่มีนะครับผม อาศัยความจำล้วนๆเลย ไหนเนี่ย มีป่าหญ้าขนก็ต้องมีรอยกัดครับถ้า ป่ารกๆแล้วไม่มี โอ้มีเข้าครับผมเหมือนเดิม โอ้โห แต่มี กินข้าวหมดเลยครับผมกัดไม่ลั่น เขี่ยข้าวไปกินหมดเลยครับผม เป็นหนูท้องขาวหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม ได้มาสี่แต้มแล้วครับผมหนูพุกสอง แล้วก็ หนูท้องขาวสองครับผม สี่แต้มแล้วไปตามลุ้นต่อครับผม มาจุดนี้อีกหลังครับผม น่าจะตรงนี้ครับผม ไม่เข้าครับผม เหมือนเดิมครับผม แต่มีหนูน้อยเอาข้าวไปกินอยู่ข้างๆครับ มาครับลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม แต่ต้องไปอย่างช้าๆนะครับผม เอา เหมือนเดิมครับผมหลังนี้ก็ นี่ครับ มันมีตัวกินหญ้าอยู่นะครับผม ครับลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับเป็นบ่อน้ำเป็นบึงใหญ่เลยครับผม เพิ่งขุดเสร็จปีที่แล้วครับผม ในสองปีที่แล้ว หมายผมไม่รู้หมายไปยังไงมั้ง ข้างบนนี่คือใสอะ หมายน่าจะเป็นตรงนี้ครับผม ในหลักปักและกระถุงนี่ครับ มาดูครับผม จะมีตัวหรือเปล่า น่าจะไม่มีตัวครับผม อ้าว มีตัวครับผมกลับหาย เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ผมดักไว้ตรงนี้ครับผมกลับขยับหาย โอ้ย ยังไม่ตุยครับผมเดี๋ยวเก็บครับลูกมันครับผม นี่ครับผม ไปครับลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม เมื่อกี้เป็น ลูกมันครับผม มาดูอีกหลังนี้ครับผม จะมีตัวอีกหรือเปล่า เอ้ากลับหายอีกแล้วครับผม กลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผม ใสสวยๆเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมครับดำๆนะครับผม เดี๋ยวเก็บครับผม นี่ครับผม ใส่เบ้งเลยครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปกันเลย นะครับลุ้นหลังต่อไปหมานแล้วครับผมวันนี้หมานแล้ว อีกหลังจุดไหนเนี่ย ไปอย่างช้าๆนะครับ จุดนี้ได้ขึ้นไปดักว่า ขอขึ้นไปดูนะครับ ดักครับผม เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้า อย่างนี้ครับผมเหมือนเดิม หลังต่อไปกันเลยครับผม หมายตรงไหน ผมเดินใส่ไปถึงไหนครับเนี่ย ทำหมายไว้ตรงไหนเนี่ย นี่ครับผม เจอหมายแล้ว นี่ครับผม ใส่ไว้หน้าปากขุยแล้วครับผม นี่ครับผม ใส่ไปตรงนี้ครับผมเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน สวยๆครับผม ไปครับลุ้นหลังต่อไป ไม่รู้เป็นแต้มที่เท่าไหร่แล้วครับผม น่าจะหกเจ็ดแล้วครับผมวันนี้หมานครับผม จุดนี้มีไหม เดินขึ้นจุดนี้ก่อน น่าจะถึงใกล้ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับผม ที่ผมดัก มาดูตัวสอง อีกสองหลังครับจุดนี้ผมว่านะ จะมีตัวหรือเปล่า ตรงนี้ได้ขึ้นเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนครับ ไม่มั่นใจ ไม่น่าได้ขึ้นครับผม ลบ นี่จุดนี้แหละครับที่ขึ้น อะไรเนี่ย ทุลักทุเลนะครับผม จุดยากขนจุดนี้น่าจะใส่สองหลังครับผมสุดท้ายแล้ว เอ้ากลับลั่นครับผม กลับลั่น แต่ไม่มีตัวครับผมลั่นฟาว นี่ครับผม หรือว่ายังมีตัวอยู่ครับผม อืมเดี๋ยวต้องไปดูอีกหลังหนึ่งฝั่งนู้นครับผม หลังจุดนี้ก็เหมือนเดิมครับผมไม่เข้า นี่ครับผม ไม่มีตัวเข้าครับผม แต่มีรอยกัดยุงกัดหญ้าอยู่ครับผม จุดนี้ต้องมาแก้มือครับผม ไปครับเหลืออีกสองหลัง ที่อยู่ข้างบนนู่นแหละครับผม แล้วก็ไปสรุปผลงานกันครับผม มาดูหลังนี้ครับผม มีรอยกัดเก่าๆก็เลย ไม่มีที่ลงก็เลยทิ้งไว้ครับผมลงทิ้งไว้ จะมีตัวหรือเปล่า เอ้า เรียบร้อยครับผม แต่เป็นหนูท้องขาวครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม หมาน นะครับผมตอนนี้ก็ ยามกับดักคมมาแล้วครับผมไป สรุปผลงานกันที่รถเลยกันครับผม ผมมาสรุปผลงานกันครับผม วันนี้หมานมากครับผมผลงาน นี่ครับผมผลงาน ผลงานทั้งหมดครับผม แปดแต้มครับเป็นหนูพุก เป็นหนูพุกซะห้าแต้มครับผม เป็นหนูท้องขาวสามแต้มครับผม กับการ ลงกับดักกับวงเดือนครับผม กับเหล็กวงเดือน ยี่สิบเจ็ดหลังครับผมวันนี้ ได้ไปทั้งหมดแปดแต้ม ใส่งามๆมาสองแต้มครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ